านก็มีให้ชมกันอยู่นี่นะ จนกระทั่งบัดนี้นะ คือจริงๆบางคนเนี่ยเขาไม่ว่างเลยนะ เออ งานนู้นงานนี้งานต่อเนื่องเลย งานนี้ก็คางานนู้นก็คา เออ สังเกตดู คนที่เขามีงานเยอะนะ พูดตามหลักนะ เขาจะไม่ค่อยว่าง ไม่ค่อยมีเวลางานเล็กๆไม่นะครับ เขาต้องเอาแต่งานใหญ่ๆ เพราะอะไรล่ะ เพราะว่างานใหญ่ๆเนี่ยมันมีผลงานมันโชว์ได้ไง โชว์ผลงานกันได้ อืม แต่นี่ไม่มีใครเขากล้าไว้ใจนะ เออ เห็นไหม เออ นะ เอฟ ซี ดูเอาแล้วกันนะครับ ให้เห็นนะ โอ้โห จะไปชวนเข้ามาอีก โอ้โห คือบางคนเขาก็โดนแล้วโดนอีก โดนซ้ำโดนซากเนี่ยนะ ไม่ มันไม่ใช่ว่าจะปอ่า จบแค่งานนี้นะ มันมีงานใหม่รอ รออยู่อีกนะครับ งานใหม่ที่จะเข้ามาอีกนะ รออยู่อีก ก็เตรียมรับอีกแหละนะ บอกกันตรงๆ เออ ด้านเดิมๆ <laughs> เออ สมัยก่อน อ่า สมัยก่อนตอนแรกๆนะ มีปัญหาเกี่ยวกับ อ่า พวก ด่าทอกันนี่แหละ ในบริษัทนะ ด่าทอกันบ่อยๆเนี่ย อ่า แล้วก็ร้องเรียนกัน ด่ากันแล้วก็ไปร้องกัน ด่าแล้วก็ไปร้องกัน เชื่อเปล่า ศาลท่านบอกว่า คุณเนี่ยไม่มีมนุษยสัมพันธ์กันเลยหรือไงเนี่ยนะ วันๆคุณไม่ คุณว่างเหรอ คุณไปนั่งด่า คุณด่ากันตลอดเวลานะ มีปัญหาก็ เอาขึ้นไป เอ่อ ให้ศาล ให้ศาลพิจารณานะครับ อ่า ไต่สอบสวนโทษอะไรอย่างเงี้ยนะ ให้ตัดสิน ก็แปลกใจเหมือนกัน ทำไม เขาบอกว่าพวกคุณไม่มีมนุษยสัมพันธ์กันเลยหรือไง ทำไมต้องหาเรื่องทะเลาะเบาะแว้งกันหาเรื่อง อ่ะ ด่ากัน พอด่ากันลง จบไม่ลงหรือเคลียร์กันไม่ได้ก็ มาร้องเรียนนะครับ นะ เออ ให้ศาลตัดสิน อะไรอย่างเงี้ย มันก็เป็นเรื่องปกติ ถ้าเกิดเรา อ่า ถ้าเกิดจะหาคอนเทนต์ก็ด่ากันไปด่ากันมา มันก็น่าจะโอเคไหมล่ะ เออ ก็ไม่มีอะไร ถ้าไปอย่างเงี้ยถามว่าเสียเงินไหม ไม่ต้องถามว่าเสียเงินไหม เสียสิ เงินก็ต้องจ่ายนะ เสียเวลาอีกนะ อ่า คุณติด เป็นประเด็นนะ ก็มัน มันก็ต้องเป็นประเด็นอย่างนั้นตลอด สังเกตดูไหมนะ เอฟ ซี นะ เออ ถ้าไม่สร้างประเด็นมันก็มีประเด็นเข้ามานะครับ นะ มันจะเป็นลักษณะนั้นตลอดนะ เออ เอาถ้าต่างคนต่างอยู่ มันก็จบไง มันจะมีปัญหาอะไร ใช่ไหม เออ ถ้าไม่ได้ไปก่อเรื่องก่อราวนี่แหละคือประเด็นนั่นแหละนะ เออ เพราะถ้าอยู่เฉยๆมันไม่มีอยู่แล้ว คนเข้าถ้าเกิดคนเข้าที่ไม่สู้หรือคนเข้าที่ไม่สนใจเรื่องพวกนี้เขาก็จะเดินหนีอย่างเดียว คุณมีปัญหาเขาก็เดินหนี สวัสดีครับคุณอลงกรณ์นะครับ คุณมีปัญหาเขาก็เดินหนีมีปัญหาเขาก็เดินเขาไม่เอาเรื่องมันคนคนแบบนี้เขาเขาเรียกว่า เขาจะไม่ค่อยมีประเด็นกับใครเพราะอะไรเขาไม่อยากจะให้มันมีปัญหาไง เขาก็จะเดินหนีหลีกเลี่ยงได้ก็หลีก เลี่ยงได้เขาก็เลี่ยงแต่อันนี้ไม่เอากูเก็บดะหมดอะ เล็กน้อยกูก็เอาใหญ่เล็กก็เอาหมดทุกเม็ด มันก็เลยขาดไม่ได้ไง แล้วนอนหลับไม่น่าถามแค่นี้นะครับ เออตัวเองก็ต้องมีช่องโหว่นะครับมันไม่มีหรอกคนเราจะ ทำงานแล้วไม่มีช่องโหว่มันมีตลอดอยู่แล้ว วิศวกรยังพลาด นะ หมอก็ยังพลาดที่ว่าเก่งหัวใบที่สุดเนี่ยก็ยังผิดพลาด เออเห็นไหมล่ะ มันมีทุกคนแหละถ้าคนเราทำงานหรืออะไรขึ้นมาเนี่ยมันมีการผิดพลาดแน่ๆอยู่แล้ว เออมันต้องต้องยอมรับตรงนี้ คนไม่ผิดพลาดก็คือคนไม่ได้ทำอะไรเลยคุณอยู่เฉยๆเนี่ยไม่ผิดพลาดอยู่แล้ว ถ้าคุณทำไปคุณลงมือทำเมื่อไหร่ทำไปเรื่อยๆเรื่อยๆเนี่ย นะโอกาสทำงานผิดพลาดมันมีเพราะฉะนั้นช่องโหว่ตรงนี้แหละ อ่าที่จะเป็นคนอ่าลงโทษคุณเอง คุณต้องผิดพลาดสักวันใดก็วันหนึ่ง นะ วันใดก็วันหนึ่งก็ต้องมีโอกาสผิดพลาดแล้วคุณก็จะรู้สึกว่าโอ้โห กูไม่น่าพลาดเลย อ่าทำยังไงได้คุณทำไปเรื่อยคุณก็พลาด แต่คุณก็พลาดบ่อยนะ เออ ใช่ไหมคุณพลาดมาบ่อยแล้ว เรื่องต่างๆนานาที่สร้างมาเนี่ยเป็นประเด็นเนี่ย ว่าคนนู้นว่าคนนี้นะครับด่าคนนั้นด่าคนนี้แต่ถามว่าตัวเองได้เคยทำไหมคุณทำตลอด ตัวเองก็ได้ทำมาตลอด เออ ทำไม ทำไมไม่มองดูอ่าส่องกระจกแล้วดูตัวเองว่าคุณเคยทำอะไรมาบ้าง คุณเคยไปว่าคนอื่นไหม เออคุณเคยไป อ่าติฉินนินทาคนอื่นไหมเออเคยไปมูลี่คนอื่นไหม ไปดูถูกเหยียดหยามเขาไหมเคยมีไหม ไม่เหลือบาน เออเขายังบอกเลยว่า ถ้ายังทำไปเรื่อยๆเนี่ยเขาจะเอาคลิปเอาอะไรออกมาแฉนะ แล้วจะรู้นะ <laughs> เออ นะเรื่องความลับเรื่องความลับมีเยอะ มีเยอะ เอฟ ซี มีเยอะ บอกตรงนะครับ เออ คือเอามาเปิดวันนี้ก็ไม่หมดอ่ะ เอาง่ายๆ เขาเก็บข้อมูลไว้เยอะนะครับบอกกันตรงๆ บอกแล้วนะครับเลี่ยงได้ก็เลี่ยงเลี่ยงไม่ได้คุณจะชนทุกเม็ดทุกเรื่องทุกราวเนี่ยนะครับเสี่ยงถามว่าเสี่ยงไหมไม่ต้องถามเราเสี่ยงไหมมันเสี่ยงอยู่แล้วโอกาสที่จะพลาดมันมี แล้วพลาดไปไงแล้วเสียไหม เสียสิทำอะไรไม่ได้ เออ เอาชื่อเสียงมาละเลงตรงนี้นี่โอ้โหมันเสียหายอยู่แล้วนะครับ เอฟ ซี นะสร้างวัฒกรรมสร้างปัญหาให้คนอื่นนะครับ นะ มันชัดเจนแล้วก็ถ้าใครไปเชื่อนะคนที่เชื่อก็ต้องยอมรับตัวเองไปว่าตัวเองคิดผิด เออเห็นไหม บางคนเขาฉลาดเขาก็ชิ่งออกไปเขาไม่ไหวนะเออชิ่งออกไปเขาผิดพลาดเขาก็ชิ่งออก แต่บางคนยังไม่รู้ว่าเชื่อเชื่อโอ้เชื่อก็เข้าทางสิเออ เข้าทางนะครับนะ เข้าทางเข้าทางก็รับไปสินะครับเออรับผลกระทบไปรับไปสิ ใช่ไหม เพราะถ้าเรื่องราวมาหาตัวเองแล้วเนี่ย เอฟ ซี นะถ้าเรื่องราวมาหาตัวเองเนี่ยมีแต่เสียกับเสียแน่ๆ นะแล้วเรื่องเรื่องใหม่ที่กำลังจะเข้ามาเนี่ยมันต่อคิวเข้ามาตอนนี้มันจะเข้ามารัวๆเลยนะเข้ามาเรื่อยๆแล้วเราก็จะได้เห็นไปเรื่อยๆแล้วกันว่ามันมีอะไรบ้าง มันเกิดอะไรขึ้นบ้าง เออ เป็นเพราะการกระทำหรือไม่ นะ เรียบร้อยแล้วครับเรียบร้อยแล้วครับนะเออ ไปช่อง นายแปลงผักมาค่ะอ๋อแล้วครับผมนะครับ เออ นี่แหละนะครับ อยู่ฝั่งนี้ก็ อยู่ทางอ่าฝั่งนู้นก็มีแต่คนพยายามปั่นนะครับพยายามปั่น ให้มีปัญหากัน นะ แต่ถ้าเขาไม่สนใจเนี่ยเขาอยู่เฉยๆเนี่ยเขาไม่ไปโต้ตอบนะเออช่างใหญ่หรืออ่า ป้าแปลงผักเนี่ยเขาไม่ไปโต้ตอบไม่อะไรเลยเนี่ย มันไม่มีผลเลย นะทำไปตามความอ่าจุดประสงค์ของเราแค่นั้นเองทำตามจุดประสงค์ของเราจบเลย เราคิดยังไงเราก็ทำไปอย่างนั้นเราไม่ได้ไปสนใจนะเราก็ทำคลิปทำอะไรของเราไปแล้วก็ไม่ไปตอบโต้ด้วยไม่สนใจด้วยมันก็จบ มันก็พูดไป เอ่อพูดไปจน แห้งเลยล่ะว่าง่ายๆน้ำลายแห้งไปเลยพูดไปจนเจ็บคอก็ไม่มีผลถ้าเราไม่ไปติดชึ่งตามมัน ไม่ไปดิ้นตามนะจบ พวกนี้ก็ทำอะไรไม่ได้ <laughs> ไม่รู้จะวิ่งทางไหนแล้วล่ะงงเหรอ เออ ไม่รู้จะวิ่งทางไหน ก็นะบอกตรงนะบอกกันได้เลยว่าถ้าเราไม่ไปวิ่งตามเขาเออไปเต้นตามเขานะ มันก็ไม่มีปัญหาอะไรหรอก มันไม่มีผลอะไรมันก็ได้แต่พูด นะได้แต่พูดถ้าคนไปคนเราไปอ่อนไหวต่อคำพูดของคนอื่นนะโอ้ตายอยู่ไม่เป็นสุขเลยชีวิตเนี้ยเอาจริง อันนั้นก็ไม่ดีอันนี้ก็ไม่ถูก อ่าถ้าไปฟังคำพูดของมันอันนู้นก็ไม่ใช่อันนี้ก็ไม่ดีแล้วเออต้องไปปรับตัวยังไงต้องไปทำยังไง เอ้ยถ้าไปตามนั้นต่อต่อไปเนี่ยนะเราก็ตายสิเราไม่ต้องเป็นทำมาหากินอย่างอื่นใช่ไหมเราต้องไปเต้นตามคำพูดของคนพวกนั้นเหรอมันไม่ใช่ นะ เรามีชีวิตของเราตัดสินชีวิตของเราเองด้วยตัวของเราเองเราไม่ต้องไปสนใจแม่งพูดนะมึงพูดจนคอมึงแตกตาย กูก็ไม่สนใจกูก็ดำเนินไปตามความคิดเห็นของตัวเองว่าถูกต้องที่สุด เออไม่ต้องไปสนใจเสียงนกเสียงกา นะมันก็จบ เออ ใช่ครับผมคนยิ่งพูดมันก็ยิ่งดูไร้ค่าอันนี้มันใช่คือมันพูดไปมันก็ไม่มีประโยชน์มันก็พูดไป พูดไปพูดมา เวลาเราไม่เชื่อมันหรือ เอฟ ซี ไม่เชื่อมันก็ด่าเราอีก <laughs> เออ เพราะอะไรล่ะเอ้า พูดไปพูดมามันเขาไม่สนใจมันไงพอไม่สนใจมันมันก็หมดราคาใช่ไหมเออเหมือนกับพูดใส่ต้นไม้นะถามว่าต้นไม้มันโต้ตอบไหมมันก็ไม่โต้ตอบมึงด่าให้คอมึงแตกมันก็ไม่สนเพราะอะไรมันไม่รู้สึกรู้สาไง ต้องทำตัวแบบต้นไม้ไหมเออไม่รู้สึกรู้สามึงด่าก็ด่าไปกูก็ดำเนินชีวิตกูไปอย่างเงี้ยทำไมอ่ะ มันก็เมื่อยมันเองนะ ถ้าเรายิ่งไปเล่นเต้นตามมันนะโอ้โหเข้าทางมันเลยเออมันก็จะ ป่วนจะปั่นคนนี้ปั่นเออปั่นไปปั่นมาทำให้เราอยู่ไม่เป็นสุขเพราะอะไรเพราะคำพูดของมัน นี่แหละนะครับ นั่งมืดเหรอ ก็มันมันก็มืดอยู่แล้วนะครับตรงนี้มันมีแสงนะถามว่ามีแสงไม่มีแสงสว่างมันมีอยู่ อืม ใช่ครับผมยิ่งพูดมันก็ยิ่งไร้ค่าเพราะว่าไม่มีใครฟังไงไม่มีใครสนคำพูดหรือเอาคำพูดของมันมาอ่ะเป็นบรรทัดฐาน ใช่ไหม เอามาดำเนินชีวิต ถามว่าเอามาได้ไหมไม่ได้ไม่ไม่จำเป็นหรอกอย่าไปเอามา เออถ้ามันสอนสอนได้นะมันก็สอนตัวเองดิ ถูกไหม สอนตัวเองทำสิตัวเองยังทำไม่ได้เลย นะ สอนตัวเองให้ดีได้ไหมนะได้ไม่ได้ถ้าตัวเองแล้วไม่เชื่อตัวเองเนี่ยแล้วใครจะเชื่อ เออ ใช่ไหมควบคุมตัวเองได้ไหมไม่ให้ไปตำหนิติติงคนอื่นได้ไหมอ่ามันไม่ได้เห็นไหมพอไม่ได้แล้วยังไงล่ะเออ ก็ไปเล่นคนอื่นเขาทั่วไปไง นี่คือประเด็นนะครับ เล่นคนอื่นเขาทั่วไปนี่แหละมันปัญหา เออเล่นทุกเรื่องทุกเม็ดนะครับ ทุกอย่าง เออเพื่อจะหาผลประโยชน์ของตัวเองเท่านั้น เออถ้าพูดแล้วไม่ไม่ไม่ได้ผลประโยชน์คิดว่ามันจะพูดไหมมันก็ไม่พูด ทุกวันนี้มันอาจจะไปขาย อ่าขนมครกตามสี่แยกก็ได้เราจะไปรู้ได้ยังไง ใช่ไหมล่ะ เออแต่นี่มันพูดแล้วมันดันได้ไงโอ้โหคราวนี้นะมันติด เทอร์โบทีเดียวนะครับมันไม่สนอ่าอีลาค่าอีลมแล้วไม่สนใจใครแล้วมันจะพูดอย่างเดียวแล้วเห็นไหมมันถามว่ามันเสี่ยงไหมไม่ต้องถามเรื่องเสี่ยง เสี่ยงโดนคดี เสี่ยงอ่า เสี่ยงโดนพรรคพวกด่ากลับ เสี่ยงพรรคพวกสาปแช่ง มันเสี่ยงอยู่แล้วแต่มันก็ยอม <laughs> เออมันยอม ยอมเพราะอะไรอ่ะอ่ะมันก็ลุ้นไงเออถ้ากูรอดตรงนี้ไปได้อ่ะกูรอดเรื่องคดีไปได้เนี่ยนะเรื่องผิดกฎหมายเนี่ยกูก็รอดเรื่อง อ่ะคุณธรรมศีลธรรมไม่ต้องถามไม่สนอยู่แล้ว อ่ะเห็นไหมกูจะด่าเด็กก็ได้ มูลี่เด็กก็ได้มูลี่คนแก่ก็ได้ กระทั่งคนตายมันก็มูลี่ได้ทำไมล่ะ ก็มันเป็นคนแบบนั้นเนี่ย มันไม่สนใจหรอกที่มันโมโหมันก็ด่ากราดไปทั่วคนโกงคนแก่มันด่าหมดแหละ เออหัวงอกหัวดำนะ นะมันไม่สนใจหรอก เออแล้วคิดว่าคนแบบนี้เราจะเอาไว้เพื่อนะครับเราก็ด่ามันกลับสิสาปแช่งเข้าไป เผาพริกเผาเกลือกันอีก อยู่ได้ก็อยู่นะก็ต้องเอากันอย่างนั้นแหละ ถ้าอย่างนั้นมันก็ไม่จบมันไม่มีจบอยู่แล้ว เคยมีมันจบไหมนอกจากมันเจ็บหรือมันป่วยมันถึงจะหยุด เออมีทางเดียวแค่นั้นแหละเออ นะให้มันให้มันป่วยไปนะครับถ้ามันป่วยมันก็คงทำอะไรไม่ไหวมันก็คงยังไม่พูดหรอกนะ เออหรือสาปแช่งให้มันนะครับ เอฟ ซี นะให้มันตะคริวกินปากมันนะ เออตะคริวกินปากมันอาจจะพูดไม่ได้ก็ได้นะ เออต้องเอาอย่างนั้นนะแช่งให้มันตะคริวกินปากดีไหม นะปากเบี้ยวไปข้างนึงเนี่ยมันก็จะเลิกพูดอ่ะคนพูดไม่ได้มันก็จะไปสอนเออจะไปหัดสอนภาษาใบ้มาอีกใช้มือด่าอีกก็ได้นะ เอฟ ซี เออมันมันมันทนไม่ได้ไง วันๆไม่ตำหนิติติงคนอื่นนะครับไม่ได้มากล่าวหาคนอื่นมันอยู่นอนไม่หลับดอกคนมันเคยมันติดนิสัยนะ เออปากมันจะคันยิบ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 เลยถ้าไม่ได้พูดสักวันหนึ่งเนี่ยนะ เออคันปากนะเหมือนเลิมขึ้นปากเลยล่ะ เอาจริงๆคนพวกนี้มันเป็นอย่างนั้นนะ วันๆนึงกูต้องหานะคุยหา อ่าหาเศษหาข้อมูลนะครับเออ เห็นไหม มันชัดเจนนะครับ หากินกับบนความทุกข์ยากของคนอื่นคนพวกนี้ เออ ไม่รู้หรอกว่าที่มันไปเสียดสีไปว่าเขาน่ะเขามีความทุกข์ยากไหมมีอยู่แล้ว เขาก็ไม่อยากจะให้ใครมาด่าเขาอยู่แล้วล่ะ ตามหลักแล้ว เออแต่เขาก็ไม่สามารถจะหลีกเลี่ยงได้ นะบอกตรงๆ เออ ถ้ามันยื่นมือเข้าไปในโทรศัพท์ได้นะถ้ารุ่นใหม่ทำแบบนั้นยื่นมือเข้าไปนะ อ่ะดึงหูหรือดึงจมูกมันออกมาเนี่ยนะ เอ่อหรือว่าเคกมังเงกใส่มันมั่งเนี่ยมันคงจะไม่กล้ามาพูดหรอก เออมาพูดเดี๋ยวเดี๋ยวมีมือยื่นเข้ามานะเบิร์ดกะโหลกมันทันทีหนึ่งอย่างเงี้ยมันคงจะมันคงจะไม่ค่อยกล้าหรอก เออ ถ้าอย่างเงี้ยเนี่ยมันจะกล้าตลอดเพราะว่าทำอะไรมันไม่ได้ ยังดีก็แค่พูด เอออย่างดีก็แค่พูดแค่ว่าแค่กล่าว นะด่ามันไปแค่นั้นเอง มันก็ถึงไม่ไม่มีคำว่าเข็ดหลาบไง อ่าบางคนโดนคดีไปเนี่ยเออถ้าไม่โดนเนี่ยก็ยังกล้าหาญอยู่เออยังฟิตอยู่ ขอบคุณมากครับคุณสิริวิมลนะครับคุณสิ